สักหมุนหรือเปล่าเข้าฟรีไหม โอ้โหมาแล้วครับคนดู จังหวะนี้ได้ลุ้นครับไม่ได้เข้าฟรีนะได้ลุ้นนะครับ คูณ5คูณ10แล้วครับคนดูมาอีกคูณ10จังหวะนี้ แจกไปแล้วครับคนดู500บาทเลยนะครับ โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยกันด้วยนะครับและวันนี้ก็พบกับผมอัฟเฟยไปให้กันเช่นเคยนะครับมาดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมค่าย PG นะครับมาดู ส่วนในวันนี้ผมพกมา50บาทเช่นเคยนะครับผมจะเริ่มต้นที่เบ็ด5เหมือนเดิมนะครับมาดู ไปดูกันเลยครับ โอ้วายลงอย่างนี้คนดูแจกน้อยจัดเลยนะครับ มาก็พอได้ต่อทุนนะครับมาดู ยังไง โอ้แจกน้อยจัดเลยคนดู โอ้โหอย่างนี้ วายอย่างนี้คนดู มาแล้วครับทุนของเรา400บาทเลยนะครับคนดู ได้อยู่คนดูได้อยู่ จังหวะนี้แหละครับวัยรุ่น ขอแตกหนักๆปังๆสักทีนะครับ ก็ โอ้โห10หมุนหมดไปแล้วนะครับคนดูเอา30หมุนเลยครับจังหวะนี้ครับคนดู30หมุนจะ บึมบัมซัมเบ้สักหมุนหรือเปล่าเข้าฟรีไหม โอ้โหมาแล้วครับคนดู จังหวะนี้ได้ลุ้นครับไม่ได้เข้าฟรีนะได้ลุ้นนะครับ คูณ5คูณ10แล้วครับคนดูมาอีกคูณ10จังหวะนี้ แจกไปแล้วครับคนดู500บาทเลยนะครับ ของแท้คนดูหุย ไม่เต็มหน้า เต็มหน้านี่บอกเลย300บาทนะครับคนดู มาเข้าอีกดิ สวยงามคนดู โอ้ยคูณ5คูณ10ครับคนดู คูณ5คูณ10มา อุ้ย55บาทคูณ10 550บาทเลยนะครับคนดู ว้าว มากันเรื่อยๆอุ้ย อุ้ยวายเต็มหน้าอย่างนี้คนดูเต้นระบำชาวเกาะวิธีอุ้ย 1,000 บาทเลยครับเบ็ด5อุ้ย มาจริงอ่ะคนดูมาจริงมาจัง มาครับขอขึ้นเบ็ด10เลยแล้วกันนะ ไปดูกันเลยครับคนดู เบ็ด10ล่อเป็น10หมุนก่อนนี้คนดู แจกเราหนักๆหรือเปล่า ไอ้หนุ่ม มาแจกหนักๆปังๆสักทีหน่อยดิ เขาอีกแล้วคนดูรอบนี้10 บาทครับ คูณ5อย่าเพิ่งมานะ ขอคูณ10นะอุ้ยคูณ20โอ้โหคูณ20 บาท36 บาทนะครับคนดู720 บาทเลยครับ ก็พอได้อยู่นะครับคนดู มันก็เอาเรื่องจัดๆใหม่ดี กล้าหรือเปล่าอุ้ยของจริง มา โอ้โหคูณ20 60 บาทจังหวะนี้คนดู 1,200 บาทเลยครับคนดูรอบนี้แจกหนักเกิน ทุน50 บาทเราเอาเรื่องดูเอาเรื่อง ขอขึ้นไป30เลยแล้วกันนะครับคนดูไม่รีรอไม่รอช้านะเอาไป30หมุนพอ ยังไงคนดู แจกหนักจัดเต็มหรือเปล่า มา โอ้โห แจกน้อยจัดเลยครับคุณดู แจกหนักๆก็ไม่ได้เนาะ มาอุ้ยสวยงามคนดู150 บาทคูณ2มาอีกดีขอสักที หน้าวัยรุ่นนะ อุ้ยสวยงามคนดู โอ้โหนึกว่าตัวแพงแจกอะไรครับนี่ วายลง2ตัวอย่างนี้อู้มาเรื่อยๆเลยนะครับคุณดู ก็พอได้อยู่ครับคุณดู โอ้ไม่ต้องกินมากนะคุณดูกินแค่นี้พอมา หมุนสุดท้ายแล้วยังไง โอ้โหไม่เข้านะครับหลอกผมอีกแล้ว โอเคครับคุณดูวันนี้ก็จบลงไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน EP หน้าด้วยนะครับคุณดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.